กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างมันก็เป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไม่แค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญแก้วนี้ให้รักห่วยแตกจะเมามันก็ไม่แปลกจะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนนี้เมาก็แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้งไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อไว้อย่างนั้นฉันลองกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
โอเค มาถึงที่หมายแล้ว ก็ตอนนี้อยู่นะพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน Welcome to พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน ต่อไปพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ โคตรดึกดำบรรพ์ดูดู เฮีย ไอ้แจ็ค นี่ก็คือรูปภาพของคุณแจ็ค มันมันมืดมาก มืดจนเรามองอะไรไม่เห็น สักพักแม่งชน ดี วี ดี Player โอ้ เขาบอกว่า ดี วี ดี Player
สวัสดีครับ ผมมาจาก YouTube
My best Nick
มาจาก YouTube นิติภูมินะครับ อย่าลืมไปอะไรนะ สับตะไคร้
Subscribe
เอา
Subscriber
คุณช่องอะไรครับ
เอ็ม ซี เค
ผมนิติภูมิอยู่นิติภูมิบุรีรัมย์นะครับเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
นิติภูมิบุรีรัมย์ เขาเดินข้ามหน่อย นี่ก็คือยีราฟที่ผสมกับม้าลาย ซึ่งมันโคตรมืด ซึ่งเราก็ต้องตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วเนาะ
มีโปรเจคเตอร์
เป็นการสปอยหนัง
คุณมาถ่ายให้ดูหน่อย
บริเวณลุ่มแม่น้ำมูล ย้อนกลับไปเมื่อ สิบหก ล้านปีก่อน สภาพทั่วไปเป็นป่าหนาทึบ บริเวณราวป่าใกล้แหล่งน้ำ มีช้างสีงากอมโฟทีเรียน ช้างงาเสียมโปรตานันคัส และแรดบราคิโปทีเรียน กำลังหากินอยู่ตรงริมน้ำที่อุดมสมบูรณ์
กราฟิกสวยว่ะ
เนาะ กราฟิกโคตรสวยเลยนะครับ ก็มากันได้ที่ไหนอยู่ที่ไหนนะครับคุณมาร์ค
พวกมันจนสูญพันธุ์ในที่สุด
ไม่เกิดไฟได้ไงวะ
กาลเวลาผ่านไปกระทั่งเมื่อหนึ่งล้านปีก่อน ช้างที่เหลืออยู่บางสายพันธุ์ได้วิวัฒนาการไปเป็นช้างเอลิฟาสและช้างไซโนมาสโตดอน ซึ่งกำลังหากินอยู่ในราวป่าไกลออกไป ช้างสเตโกดอนสูงใหญ่ราวสี่เมตร ชูงวงร้องแผดเสียงดัง ก่อนที่จะวิ่งไล่มนุษย์โบราณที่เข้ามารบกวนในเขตของมัน
ทำกราฟิกคือเนาะ โคตรเหมือนอะ
สายลมแห่งความหนาวเหน็บกระหน่ำอีกครั้ง ช้างสเตโกดอนท้าประลองฝีมือกับช้างเอลิฟาสเพื่อแย่งพื้นที่แหล่งอาหารกันอย่างดุเดือดแต่โขลงใหญ่ของช้างเอลิฟาสกลับไม่สนใจการประลองยุทธในครั้งนี้เลย ไฮยีน่าฝูงหนึ่งกำลังรุมแทะกินซากควายไทยโดยไม่สนใจกับความเป็นความตายที่จะเกิดขึ้นขณะที่ความแปรปรวนของอากาศก็กำลังก่อเกิดเช่นกัน ตอนนี้พวกมันรู้ตัวแล้วว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้นเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติต่างก็ยื้อแย่งกันเพื่อที่จะข้ามลำน้ำใหญ่ และในที่สุดอุทกภัยครั้งใหญ่รวมทั้งพายุที่โหมกระหน่ำอย่างรุนแรงก็ได้ทำลายทุกสิ่งแทบหมดสิ้น เวลาผ่านไปร่องน้ำโบราณได้เปลี่ยนทิศทางการไหลสลับไปมาจนกระทั่งเป็นแม่น้ำมูลในปัจจุบัน เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในยุคดึกดำบรรพ์ที่ต่างพากันล้มตายและถูกพัดพาโดยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้สะสมตัวในชั้นกรวดทรายภายในท้องร่องแม่น้ำมูลร่วมกับท่อนซุงขนาดใหญ่จำนวนมาก จนในที่สุดก็เหลือเพียงซากกระดูกงา และฟันที่เป็นฟอสซิล ปัจจุบันได้เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ค่ะวิดีโอจบแล้วทุกท่านยืนขึ้นเดินตามมาทางด้านนี้นะคะ
มาไปต่อ นะครับเดี๋ยวเขาจะเย็นหน่อย
ยีราฟแปลกมากแล้วก็ เลี้ยงไว้จนช่วงอายุประมาณยี่สิบเก้าปีก็ได้ล้มเสียชีวิต
เอามาครับคุณมาร์คมาแค่สตรีมบริษัท
จากที่เราเอาตัวนี้มาจัดแสดงเพราะหนึ่งอยากให้เด็กๆได้เห็นถึงโครงสร้างของช้างปัจจุบันว่ามีหน้าตาอย่างไรเพราะเรามีซากของช้างที่เป็นฟอสซิลแล้ว
ตีนมันใหญ่มากเนาะ
อีกสาเหตุหนึ่งคือตัวนี้มีขนาดสูงใหญ่ที่สุดของสุสานจึงเลือกมาความสูงของช้างตัวนี้อยู่ที่สามเมตรและปัจจุบันเนี่ยซึ่งถือว่ามันหาได้ยากแล้วที่จะตัวสูงใหญ่เท่านี้เพราะช้างไทยอายุความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสองเมตรถึงสองเมตรห้าสิบเซนนะคะแล้วก็มีทางด้านหลังจะเป็นตัวอย่างที่เป็นฟอสซิลค่ะ
นี่คือมิกกี้ในชาติก่อน
เป็นของที่เจอที่จังหวัดนครราชสีมาคือ
นี่ครับเป็นร่างจำลองของช้างในสมัยก่อนครับ
ช้างในแต่ละสายพันธุ์
ที่กลายเป็นหินและในปัจจุบันแล้วว่ามันคล้ายกันเป็นบรรพบุรุษของลิงอุรังอุตังด้วยถัดมาอันนี้คือฟันทั้งหมด
เก้าอี้มันคลาสสิกมาก
ตรงนี้คือตัวอย่างฟอสซิลฟันแต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีการค้นพบเราเอามาแค่บางส่วนเฉพาะว่าตัวไหนมีลักษณะฟันเป็นอย่างไรเพราะที่เราวางคือเป็นลักษณะฟันทั้งหมดคือนักวิจัยเนี่ยเขามีการจำแนกสายพันธุ์ช้างจากฟันมีทั้งที่เป็นช้างสี่งาและสองงานะคะแล้วก็ไปดูตัวทางด้านบนเวที ช้างตัวนี้หุ่นตรงนี้ทำเป็นหุ่นขึ้นเพราะมันคือสายพันธุ์ที่พบในโพรงกระดูกที่ผาหินงาที่ของโคราชชื่อคือช้างสีงา กระดูกลิงทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
ช้างสีงา <coughs> เราจะไปครูจะเอาเราไปปล่อยที่สวนสัตว์ ว้าว
โอ้
ในโด ห้าเมตร
ถ้ามันจะสูงขนาดนี้อะ
นี่คือ titan elephant elephant titan
โคตรใหญ่เลย
นี่คือ elephant titan คือช้างยักษ์ ใครอยากมาก็มาที่นครราชสีมาพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน โอเค ต่อไปนะน่าจะเป็นวีดิทัศน์ แจ็ค แต่ตัวมันใหญ่มากนะห้าเมตรเครื่องในมัน
เบื่อแบบมองเลย ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ลับ นี่เป็นสุดยอดมากเลยนะครับ เฮ้ยทำอะไรเนี่ย น่าอ่ะปีหน้าน่าจะไปบึงฉวากเนาะ ไปดูป่า เขาเรียกว่าไดโนเสาร์หรือไดโนเสาร์ โอเคครับต่อไปจะเป็นวิน
มันเป็นทางผ่านไดโนเสาร์ งาบุอยู่ไหนวะงาบุ สปริงโน นี่ก็คือฟอสซิลของจริงใช่ไหม
หายก็หาย
อันนี้ฟอสซิลของจริงแต่ว่าตัวนั้นตัวเล็กมากนะ เราจะลองมาถ่ายแบบ สามสิบองศา ของจริงดิ โอเคครับ
ตัวคอยาวที่มันกิน
ใช่ เขาชอบตัวนั้นแหละ Survival หัวจระเข้บก ใช่ไหม แน่ว่าเขาในชาติก่อน
ถ้าแกเป็นจระเข้เหรอ
ไม่
จะเป็นตัวเหี้ย น่าจะเหี้ยหรือไม่ก็ควายป่า
ไม่ได้จับเด็กกูโดน
ปลากลายเป็นหิน
มาซอรัสนาดีเอ
ซูนารีเอ สปินโย ลดแสงลงมันสว่างเกิน
อย่างอยากได้
สินค้า ช็อป ซื้ออะไรไปไหม ควรซื้ออะไรไปไหม
เขาไม่ขาย ตีน อยากได้หมวกอ่ะ
เอออยากได้หมวกว่ะ
ได้ก็ซื้อน้องลิน
ต้องห้าร้อย ร้อย
กี้มึงเอาตังค์ไปกี่บาทวะ
บอกว่าสามร้อย
โอ้นี่นักแคสเกมของประเทศไทยครับคนใหม่ครับคนใหม่เขาดูขอเห็นหน้าคนใหม่ โอ้ เจ้ายูทูบปะเนี่ย
อืมใช่ สามร้อย นี่แม่ครับแม่ครับผมอยากได้นี้ครับแม่ ไม่ใช่นั้นครับนู่นเลโก้
แม่มึง
อยากได้อยากได้
กี่แบบไข่แม่มึง
เอานี่นี่มันเขาในชาติก่อนนี่วะ
โอ้
อูลังอูตัง
อีพิน
เสื้อโปโล
เฮ้ย
สองร้อย
เก่าแพงโคตร
ไปซื้ออันนั้นดีกว่าอยู่สวนสัตว์เนาะ
แมนเลยเหรอ
โอ้
อันนี้เป็นไดโนเสาร์คอยาวครับ
ตัวจริงเสียงจริง แค่ไม่มีวิญญาณ
ตัวจริงกับเสียงไม่จริง
ตอนนี้อยู่ในเกมเนี่ย
ใช่ จะลองเกม เอ อาร์ เค มึงลืมถ่าย
เออ
นะ
ลืม
โอ้กูว่าแล้ว ตอนนี้เราก็มองนาทีไอ้แจ็คซึ่งไม่ดี
ใช่ ไม่ดีแล้วไงใช่ไหม เราจะไปเอาไหนดี
ที่จอดรถ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวปะ เราเป็นนักท่องเที่ยวเราไปศูนย์บริการ
ใช่เราหลง
เชิญลง
เราเป็น เอ่อเฉินหลง เราเป็นแจ็คกี้ชานนะฮะ อันนี้ก็คนถ่ายเซลฟี่อยู่
โอ้ยังไวเลยอัน
โอ้โห
ยังไปเยอะนะ
ถ่าย ถ่ายตอนกระโดดไม่ทัน
เออ เราค่อยไปทำอ่า slow motion แล้วก็หยุด stop ตรงนั้น มันจะ สุดยอด Amazing Art มาก
มาร์คชอวอให้ดูหน่อย
นี่คือประมาณชาวะ
พ่องตายเนี่ยคุณมาร์คคุณมาร์ค
เป็นว่าอยู่ครับ สุดยอดเหมือนเหมือนเราอยู่ใน Jurassic World เนาะมันน่าจะทำเป็น Jurassic World เลยเนาะ เราถ่ายรูปไม่สวย ลงอะไรนะ เราไม่ลงนี่แกอยู่นะ
ไม่คนอื่นอ่ะไอ้กล้องใหญ่ๆอ่ะ
ไอ้พวกนั้นไอ้ไม่เราเราดูไอ้ไดโนเสาร์เสร็จแล้วครูบอกไปไหนก็ได้
โอ้ยไม่หารูปก่อน โอ้ยไปไอ้ตรงนั้นอีกปะ ไม่ไปแล้ว
ก็อยากไปตรงนั้นเอง
ดูดิ
พากันวิ่งอ่ะมึงทั้งซิกแซกเนี่ยสามคนสามคนกับครูเนี่ย
แก
สามคนกับใครไม่รู้คน
มันเหมือน Jurassic World เลยเนาะเนี่ยดูอะเนาะ มันทำเหมือนเนาะ
สามคนกับครูกับอีเด็กคนนึงอ่ะ
พี่แจ็คครับพี่แจ็คพี่แจ็คครับพี่แจ็คพี่แจ็คครับไดโนเสาร์มันทำอะไรกันครับพี่แจ็ค พี่แจ็ค พี่แจ็คครับ ดังที่ตอนแรกเราเดินผ่านตรงนี้เราถาม พ่อกับแม่ไปแล้วว่า อ่ามัน <laughs> มันทำอะไรกัน ซึ่งมันมีนกเกาะเต็มแล้วก็หางมันขาด ซึ่งมันชำรุดนั่นแหละ มีเต่า อ่าพี่ตั้มครับพี่ตั้มตรงนั้นมันไดโนเสาร์มันทำอะไรกันครับพี่ตั้ม
เดากันมั้ง
ฮะ ลวนลาม แม่กับแม่ไดโนเสาร์ตรงนั้นมันทำอะไรกับแม่ นะ
อ๋อมัน
ตรงนั้นนะแม่
อ๋อมันจะกัดคอกันอ่ะลูก
อ๋อ
มึงคิดว่ามันจะเอากันใช่ไหม
ไม่ครับแม่ผมไม่รู้เอากันเอายังไง
ลูกลองทำไหมลูก
โอ้ไม่ครับผมไปก่อนนะแม่
ตัวนั้นไม่มีเขี้ยวใช่ไหมแล้วทำไมตัวนั้นมีเขี้ยวทำไมเลือดออก นี่มันทำอะไรนี่ ไหน
โอ้ถ้ามันเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็หยอดกันหมดละวะ อันนี้มันเอาไว้ทำอะไร
ผู้บริจาคมาอีดอก
เขาอาจจะให้เสียงมาก็ได้ แต่ว่า
เออ
แต่ว่าถ้ามันขยับก็ดีนะมึงถ้าหยอดเข้าไปสิบบาทแล้วมั้ง
หยอดหยอดแบบห้าสิบบาทแล้วมาขยับอ่ะ โซ่ไว้ ถ้าเรามีโดรนนะจะเอาโดรนไปถ่ายเลย ไดโนเสาร์ไปไปที่อื่น แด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  ตั้มครับพี่ตั้มพี่ตั้มครับพี่ตั้ม พี่ตั้มครับพี่ตั้ม จุดจำหน่ายตั๋ว ปีมาร์กลองปึ๊บปึ๊บให้หน่อยค่ะ
ไอ้ ไดโนเสาร์ไอ้ตอนไอ้ตรงหัวใหญ่ๆในห้องไอ้ในตรงนั้นอ่ะมันขยับได้ไหม
ได้ได้
แต่เขาเขาไม่ทำขยับใช่ไหม
ใช่
ผมกลัวเด็กตกใจ
เออ
ซื้อของกินปะ
เดี๋ยวแกไปซื้ออยู่สวนสัตว์ดีกว่าไหมเออ
ไปห้องน้ำก่อน
เออปวดเยี่ยวมาก ลมเออแต่ว่านครราชสีมาลมมันเย็นมากเนาะ
เออ
แต่อยู่บ้านเรามันน้อยเย็นน้อยกว่านี้หน่อย
เย็นน้อยกว่านี้
สาวๆร้องเพลง แสบแก้วหูมาก ปาเรียปาปาราปา ปาเรียปาปาราปาอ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 า มีคน request มาบอกว่าให้พี่แจ็คร้องเพลงให้ฟังหน่อย ลองขอสักเพลงครับ ขอสักเพลง
ร้อง ร้องเพลงใช่ไหมก็นี่ร้องแล้วเนี่ยร้องเพลง
ร้องเพลง
ก็นี่ร้องแล้ว
ร้องเพลงมาสักเพลงเพลงอ้าวดิ
อ้าว ผมร้องไม่เพราะนะ
อ้าวเฮ้ยไม่
กลับ
อาหารเครื่องดื่ม
มาได้หรือเปล่า
กลับมาหาฉันที่ได้ไหมพอกู
ได้ไหม
หากว่าใจของเธอ ไม่ได้แปล
นี่ไงไปไปห้องน้ำก่อนไปห้องน้ำ
เออ ชายหญิงและคน่พิใจ
ที ได้
เออเพื่อน นี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ
คนที่เตี้ยที่สุดวันนี้ <laughs>
ไปไปห้องน้ำ
ลาลานะ
แล้วมันบอกไปทางนี้
ก็นี้นะ
ไปไปเลย
โอ้ ถังขยะแม่งโคตรไฮโซ
อืม คนมันบอกมันอยากมีเรื่อง อ้นจะเอาอะไร
อันนี้อะไรวะ กระเป๋ากระเป๋าสะพายใช่ไหม
ไม่นั่งมันไม่ออกมา
Woman man เรามารีวิวห้องน้ำกันเถอะ ว้าว โอ้มิกกี้ เรามารีวิวห้องน้ำกันเถอะมิกกี้
นี่ห้องน้ำหรือห้องนอนนะห้องน้ำเป็นเขาวงกต
โอ้รู้ก็ห้องนอนบ้านเขาอีก
ใหญ่มาก
โอ้ ดูสุดยอด
คุณมาเขาส่งคลิปให้ผมเลยนะ
หืม
ส่งคลิปให้ผมเลย
แป๊บเดี๋ยวขอไปสแวักเถอะ ไม่ทราบว่า อ้าว <laughs> ไอ้แจ๊บมึง
ไม่ออกวะ
มึงทำอะไรน่ะฮะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ออก
โอ้ ทรัพย์สินเสียหายตายหานะเว้ย อ่าคิดยังไงกับห้องน้ำที่นี่ครับ
กูแต่ว่ากูกดไอ้น้ำยาล้างมือแล้วมึงไม่ออกไอ้เหี้ย
อ๋อ
มึงเห็นที่กูดูเมื่อกี้ไหมนั่นแหละหัวร้อนไอ้เหี้ย อือ
โอ้ยร้อน
โอ้โอ้เปียกกล้อง โอ้เปียกกล้อง แป๊บนึงนะครับ
มีนี่มันสเปคแจ๊
ไอ้น่ะกูอยากรู้ไหมติดฟัน